เฮ้ยลง ม่วงเหอะ ม่วงเหอะ เฮ้ยม่วง เอาเลยครับก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม และ ขออภัยที่หายไปนานอีกแล้วนะครับ เพราะว่า <coughs> ซ้อมคอก่อนซ้อมคอ ช่วงที่แล้วเนี่ยก็ไปท่องเที่ยวมานะครับเลยไม่ว่างอัดนะครับผม แต่วันนี้ บังเอิญผมกดรัชแล้วมันเลเวล60พอดีครับ เพราะฉะนั้น ในสุดก็เลเวล60นะครับผม ก็น่าจะเป็นสุดทางของเกมนี้แล้วนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวก็คือดูบันดอไปวันๆนะครับ หรือไม่ก็ สุ่มตู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนแรกมันก็นานเหมือนกันนะกว่าจะ เวล60เนี่ย คือแบบ คือถ้าคุณไม่กดใช้น้ำยาเขียวแล้วเล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีทางได้เลยเว้ย เพราะแม่งนานจัด นานแบบโคตรนาน โอ้โห อัพตัวละ20,000 20,000หรือ200,000วะ 200,000ป่ะ อันนี้ไม่อัพครับ เปลือง ไม่น่าพอนะ แต่ว่าคือด่าน hard นี่ก็ยังผ่านไม่ได้นะ ไอ้ด่าน hard ที่ห้ามใช้ตัวโจมตีอ่ะ ตัว offense ก็คือตัวโจมตีนะครับ ซึ่งแม่งยากชิบเป๋ง เฮ้ยได้มาอีก2ขวด โอเคมา ก็วันนี้ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่ามาไอ้นี่เฉย <coughs> เรียกว่าอะไร มาแบบดีใจ ดีใจแบบ เนี่ย60กูจะพูดอะไรวะ ก็จริงๆที่ไม่ได้อ่านเกมนี้บ่อยก็เพราะว่ามัน คือเพจเกมนี้มันหายากเลย แล้วก็คือคอนเทนต์เกมนี้มันมีแค่อีเวนต์ไง ด่านปกติมันไม่ค่อยมีอะไรเนอะอย่างที่เรารู้กันนะ ถ้าเราจะทำอะไรงี้มันก็จะยากไง เพราะฉะนั้นคอนเทนต์เกมนี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างก็อย่างเช่นแบบ สุ่มหรือไม่ก็รีวิวตัวอะไรเงี้ยนะ บางคนก็แนะนำใส่เกียร์ใช่ไหม ซึ่งโหคนทำเยอะแยะเลย นะ คุณจะมานั่งบ่นทำไมวะเนี่ย ได้กี่ขั้นเอ่ย6ขั้นปะ2 4 6 7 โอเค 7ขั้นนะครับ คือหลายคนนะอาจจะรอจนแต้มครบนะครับ คือแต้มที่จะได้ ตัว10ใบเนี่ยมันเนี่ย 25,000 ใช่ไหม ผมก็ยังขาดอีกเยอะนะนี่ ถ้าได้ 2,000 ก็คือแบบเมื่อกี้ใช้200อัน เยอะมาก เยอะจริง มันมี10อันแล้วก็อีก10อันใช่ปะ กลายเป็น20ใบ เอ้ย ไม่ใช่เว้ย อ๋อ มี10ใบครั้งเดียว 2,000 อันใช่ไหม โอเคมา ก็นั่นแหละครับ จริงๆ part นี้ก็แค่มา แสดงความดีใจที่ตัวเอง ก็เวล60สักทีนะ ซึ่งมันก็นาน มันก็เล่นนานพอตัวนะ 2อันเลยกัน โอเค อันนี้ก็ใช้ไปเลยนะ ผมแนะนำคือมึงใช้ไปเหอะนะไอ้สัส คือถ้าคุณเวลช้าคุณจะผ่านด่านยากมากเลยเว้ย เพราะมันจะติดเลเวลเนี่ย ถึงของคุณจะดีแต่มันก็ติดเลเวลนะ มันผ่านไม่ได้นะ คือเกมพวก RPG เนี่ยมันก็อยู่ที่เวลอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ มาถึงถ้าผมได้10ใบนี่ผมจะสุ่มเลยนะ แต่ผมหาวิธีก่อน คือมันเหลือ 2,000 แต้มไง 2,000 แต้ม เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห ไม่ใช่ 2,000 ละ ประมาณ 6,000 แต้มได้นะครับ ซึ่งการที่มึงจะได้ 6,000 แต้มเนี่ยแม่งอีกหลายวันเลย คือตู้นี่ก็แบบ ตู้มันมาไม่ค่อยบ่อยไง เพราะฉะนั้นมันก็จะสุ่มยากๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าผมแลกอะไรได้บ้าง โอ้ย กดไม่ติด คือถ้าคุณยอมลงทุนซื้ออันเนี้ย แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆนะ ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็เต็มเนี่ย อันเนี้ย อันนี้มันอันเป็นขั้นสูงสุดไง 100 อัน ถ้าซื้อสัก2อันแล้วกด rush ก็คือเกือบเต็มนะ เกือบเต็ม อันนี้แลกได้2ตัวเป็น7ใบนะ ตอนนี้มี5ใบ ผมจะลองดูนะ เก็บอันนี้จนครบ300ก็แลกตัวสักตู้หนึ่งนะ เพราะว่า คิดว่าอันนี้ก็จำเป็นนะ ส่วนไอ้รีริช ไอ้ทุย ไอ้เนี่ยผมแลกไปเยอะละ จริงๆอ่ะอันที่คุ้มอ่ะก็จะเป็นพวกนี้นะ เนี่ย ไอ้พวก เนี่ยที่มันเอาไว้อัปเกรดอ่ะ แต่ว่ามันก็แพงไง ดูดิ 826 นี่ก็หมดไปแล้ว 1,600 ดูดิ แล้วก็ยังเหลืออันนี้อีกนะ ไหนๆมาแลกให้ดูเลย อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้อัพUR นะครับ ไม่เป็น UR ก็อัพเป็น SSR ซึ่ง แลกไว้เถอะ เพราะว่ามึงได้ใช้แน่นอนนะครับ ตัวที่มันดีมันมีเยอะนะครับ แต่ว่าขั้นมันกากเฉยๆ แล้วก็ต้องมานั่งอัพเอานะครับ ส่วนไอ้เศษอันนั้นน่ะก็เรียกว่าไง ให้คุณมึงมีตัวก่อนค่อยแลกนะ อันเนี้ย เพราะแม่งมัน ก็นะ ไม่รู้จะพูดไง มันลำบากยากเย็นกว่าจะได้แต่ละอัน โอ้ย มือพัน โอเค เงินเนี่ยผมว่าแนะนำว่าแลกไปเยอะๆเลย เพราะว่าเงินเนี่ยใช้ได้บ่อยมากนะครับ พานี้จะมาทำอะไรกันแน่วะเนี่ย เอาจริงผมอัดคลิปนี้ผมยังไม่คิดว่าจะตั้งชื่อปกว่าอะไรนะ แต่แค่คิดว่าจะเข้ามาดีใจที่ตัวเองเลเวล60เดี๋ยว มันเหลืออีก32วันนะ แต่เราจะลอง summon หน่อยไหม โอเคมาเดี๋ยวผมจะลอง rush ให้มันได้ 6,000 แต้มนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าไหว นะ ผมจะลองใช้เพชรแล้วกันนะ สัก5ขวด โอ้โห 5ขวด มา 5ขวดครับ 500 ผมจะใช้ออเลยนะ 500 ทีเดียว ก็ลอง rush ดูมันจะได้เท่าไหร่ เนี่ยไปทำตามครับ แต่ว่าซื้อเก็บไว้ดีนะ ผมแนะนำว่าซื้อเก็บไว้ดี ตัวคุณต้องใช้ด้วยนะ เพราะมันอยู่ได้แค่1เดือนนะครับ rush โอ้ยเยอะเกินไอสัตว์ โอ้เนี่ย ข้อเสียกดค้างคือมันแบบ มันชอบเบิ้ลทีละ10อะ ซึ่งจริงๆกูจะไม่ได้เบิ้ล10เว้ย กูจะเบิ้ลแค่1 โอเคหมดแล้วนะครับได้20รอบนะ20คูณ150ก็ประมาณ 3,000 นะ3,000 นะผม ไม่พอนะขาดอีกครึ่งหนึ่งเห็นไหมไม่พอ แต่เราก็ได้ของขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ขาดอีกนิดเดียวว่าอันนี้เท่าไหร่วะ ได้เพชรคืน250นะครับเมื่อกี้ผมเสียไปประมาณ8 5 40เสียไป400เพชรนะโอ้ไม่คุ้มทุนชิปเป่ง เดี๋ยว นาทีแล้ววะ โอเคคลิปไม่นานไปไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแลกอีกสัก เดี๋ยวใช้นี้ก่อน แต่นี้ก็ไม่น่าพอนะ แลกอีกสัก อ้าวชิปเป่งกดผิด <laughs> แลกสัก เท่าไหร่ดีวะ5ขวดมันแพงอ่ะ3ขวดพอไอ้เหี้ยแม่งเพชรจาก 1,500 3ขวด300นะ3 3 315ได้500นะครับ เอ๊ะได้750หรือเปล่าวะ ตกเลขไปเนี่ย153 051 34ประมาณ 400-500เพราะว่ามี70ประมาณ500มั้งผมเดานะ15ครั้ง500 2,500โอ้ผมตกเลขละ เฮ้ยได้ปะวะ10ใบโอ้ไม่ได้โอ้โหขาดนิดเดียว โอ้โห ไอ้เหี้ยขาดนิดเดียว <laughs> โอ้แล้ว3ขั้นอ่ะเดี๋ยว คือผมต้องเหลือเพชรไว้สุ่มได้ไงเพราะว่า ตอนนี้มี 1,000 แล้วก็ตั๋วอีก10ใบใช่ไหม คือผมก็จะกลายเป็นมีตั๋ว29ใบ ถ้าสุ่มได้3ครั้งนะ29ใบ1ใบ180อีกขวดหนึ่ง ไม่จริงขวดหนึ่งนี่ก็จุกเหมือนกันนะไอ้เหี้ยอีกตั้งขวดหนึ่ง มันเหลืออีก3ขั้นเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่ผมวนไปวนมาหลายรอบแล้ว มันเหลือ3ขั้นโอ้เหลือ1,000 เดียว1,000 เดียวก็15 15 10โอ้โห10ตาได้1,500แต่มันก็ไม่ถึง10ปะวะมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ4ใช่ไหม6 600ถ้า600เหรอ600 6 0 3 6 7 8 9 10ถ้าได้ขวดเล็กมาได้60ใช่ปะ ขวดเล็กเนี่ยได้60 ใช้25อัน ได้ไอ้เหี้ยได้2ครั้ง อ่ะแลกขวดใหญ่มาเหอะไอสัตว์จะจบไม่เดี๋ยวมานั่งคิดเลขทำไมวะ store ครับ มารีอีเวนต์แลกขวดใหญ่มาจบขวดเดียว โอ้แต่ผมก็แอบเสียดายเพชรเหมือนกันนะเพชรสาดองมานาน คือเพชรเกมนี้มันหายากนะครับคือนอกจากถ้าคุณจะไม่เติมเนี่ยก็คือไม่มีทางหาเพชรได้อีกแล้วนะ นอกจากผ่านด่านพวกเนี้ย ด่านแม่งก็นานเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวลืมเติมน้ำผ่านด่านมันก็นานอยู่แล้วอ่ะ ก็ยิ่งมาทำอันนี้อีกไอ้เหี้ยนานกว่าเดิม600โอ้พอดีโอเคผมคิดเลขถูกแล้ว พอดีครับ3ขั้นได้ทุนคืนมา250ไอ้เหี้ยไม่คุ้ม แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อการสุ่ม3ครั้งนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมมีสุ่ม3ครั้งอะนะ เพราะนี่มี20เนี่ยนับเรามี1ตัวใช่ไหม เอ้ยมันก็สุ่มได้แค่20ครั้งนี่หว่าโอ้กูตกเลขอีกแล้วไอ้เวนเอ้ย โอเคผมสุ่มไป30โลนะครับก็ยังไม่ได้ตัวละครเลยนะครับจากที่ผ่านๆมา คือตัวที่ผมได้เนี่ยก็ทั้ง2ตัวนะแต่อยากได้คาทิล่าเพราะว่า คาทิล่าเนี่ยมี debuff นะซึ่ง debuff มันเยอะ เรามาดู Persona ดิวดีกว่านะคาทิล่าเป็นตัวโจมตีนะ skill เราก็เห็นกันไปแล้วนะ คือโดนตีก็ buff ให้ตัวเองไง แต่ตัวที่โดนตีบ่อยน่าจะเป็นตัวนี้ และอีกอย่างคือ skill ล่อเนี่ยตีธรรมดาก็ติดล่อได้นะเห็นไหม เนี่ยมีโอกาส 100% นะที่จะติด <coughs> Change Deflection Talent Target ก็คือทำให้เราเนี่ยโดนตีแทน คือดี สุ่มเลยละกัน10นาทีละโอเคสุ่มเลย สุ่มได้20โลนะครับ จริงเรียก2โลเรียก2โลก็ได้นะเพราะว่า1โลมี10อันนะแล้วแต่คนเรียกนะ ไม่กระตุกนะเดี๋ยวย้ายจอแป๊บโอเคไม่กระตุก เอาอันนี้เอา2รอบรอบต่อไปเอา3รอบนะรอบที่1จะรอให้มันหันมาตรงนี้ตรงมุมนี้ผมก็จะกดลงนะให้มันหมุนแจ๊บลงมา แป๊บ ผมก็ตก ยังไงแดกไหม โหขาวจั๊ว โอ้โห ขาวจั๊วเลยครับผมขาวจั๊วเลย ให้กูได้สักตัวหน่อยดีเฮ้ยกูเลเวล60นะเว้ยโอ้โหเล่นมาอย่างนมนานนะ เฮ้ยรอบเดียวครับโอ้โหเดี๋ยวต้องไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ต้องเล่นสูตรแล้วต้องเล่นสูตร เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุด เปลี่ยนตัวครับคาติล่ามาใส่ชุดหมอด้วยเอาดิ skin rare เนี่ยซีซั่นแรกก็กดมึงได้เลยนะเว้ยหมอ กูเปิดด้วยไม่เซ็นละไอ้เหี้ยขี้เกียจเซ็นขาวจั๊วไปครับ10ใบ กดไปดี3ครั้งยังไงมา ไอ้เหี้ยคลิปนี้สุ่มเร็วชิบเป่งนะครับ <laughs> ปกติไม่สุ่มเร็วขนาดนี้เนี่ย ใน3รอบ เดี๋ยวผมปล่อยเมาส์แล้วกันนะจับเมาส์เมื่อกี้จับเมาส์อาจจะเป็นไม่สิริมงคลเท่าไหร่1รอบนะครับผม ซดน้ำรอ รอบ2นะครับ มา รอบที่3นะครับ เฮ้ยลง ม่วงเหอะ ม่วงเหอะ เฮ้ยม่วง ผมบอกแล้วทุกคนในที่สุดอะในที่สุด แค่เราเปลี่ยนตัวละครเว้ยเปลี่ยนตัวละครในล็อบบี้ทำให้เรา ได้ตัวละครที่เราต้องการ ผมว่าออกคาทิล่าอันนี้2นะ มา
これは
เฮ้ยผมว่าเสียงคาทิล่าเว้ยเสียงเนี้ย
今度の部屋で私のこと待ってるっていう暗号かい？
ทุกคนได้ยินเสียงปะ โอ้เสียงดังอยู่นะ เอาว่า และครับผมและครับและครับ โอ้โห New Fashion นะครับ คาทิล่าไวเปอร์ทอน เวสเปอร์ตอนเวสเปอร์ตอน เรียบร้อยครับ SSR เวสเปอร์ตอนคาทิล่าโอ้โห ไอ้ที่กูจะได้ ไม่น่ามี double 2ตัวละ ไม่น่าเหมือนอีเวนต์ปีใหม่นะปีใหม่มันผมดวงดีเฉยนะอันนี้มันพ้นปีใหม่ละ โอ้โหในที่สุดครับ กิจกรรมนี้ก็ให้อะไรกับเรานะครับ ได้1ตัว โอ้โหมานั่งอ่านคอมเมนต์คนอื่นได้ทั้ง2ตัวแม่เลย โอ้แต่เขามี 8,000 เพชรนะผมยอมแพ้นะ 8,000 เพชร เก็บยังไงวะ 8,000 เพชร คือผมแบบมีตู้ไหนมาคือกดอย่างเดียวไม่สนละ 8,000 พง 8,000 เพชรอะไร นี่มันรีนะครับตอนแรกน่าจะ70ใช่ไหมผมกดไปเหลือ60ผมได้ตอนครึ่งหนึ่งนะ50โอเค ประมาณนี้นะครับ และได้ตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ โอ้ น้ำตาจีไหลขอแชร์ น้ำตาจะแชร์ขอไหล โอเค เรามาดูเลยครับ คาทิล่านะครับโอ้โหเวสเปอร์ตอน อัพเลยไหม คือเกียร์เนี่ยน่าจะเป็นเซตของชุดพลังโจมตีนะเพราะมันเป็นพลังโจมตีหมด เนี่ยไหมเปอร์แอคแท็กนะครับ เซตก็ใส่โจมตี6อันไปเลยก็ได้นะแล้วแต่ใครมีอะไรก็ตามนั้นนะ มาปุ๊บอัพเลยนะครับ ของเหลือของเหลือใช่อะไรโอ้โหของไม่เหลือแล้วตังหมด เดี๋ยวดูเกียร์ดิเกียร์โจมตี โอ้โหย้ายของหมดแล้วไม่น่าเลย โอเคได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเวสเปอร์ตอนนะครับคาติล่านะครับ ส่วนบันดอเดี๋ยวผมไปตามดูเองแล้วกันนะทุกคนใครอยากได้ทุกคนก็ต้องกดเอาเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาอวดว่าตัวเองเวล60ไปเฉยจริงๆคนอื่นเวล60ก็มีเยอะแยะนะโอ เคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ใครที่รับชมมาถึงจุดตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับจะให้ดีลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไหนๆก็ได้มาเดี๋ยว เปลี่ยนชุดโชว์ตรงนี้แหละ ดีนะมันไม่มีแบบขึ้นไอ้นี่เวสเปอร์ตอน โอ้โห ชุดสุดยอดมาก ดัมเมียมเลย โอ้โหเท่จ้าดโดหันข้างด้วย ไปละ บ๊ายบาย